สวัสดีชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมครับ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายความรักของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนครับ ทั้งคนโสดคนที่มีคู่นะครับ แล้วก็คนที่คบกันแบบมีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ว่าในช่วง เดือน กันยายน 2566 นี้นะครับ ความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะครับ จะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันที่คนโสดชาวราศีเมถุนก่อนนะครับ สำหรับคนที่โสดสนิทอยู่ก็ยังดูได้นะครับยังดูได้นะ ไม่ใช่ว่าจะดูไม่ได้ซะเลยนะครับ โสดมีคนคุยก็ถือว่ายังเป็นคนโสดอยู่นะ คราวนี้ขอเปิดนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเป็นฝั่งที่เป็นเรื่องราวของคนที่คุณได้เจอหรือคนที่คุณคุยอยู่นะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนที่เป็นคนโสดนะ คนที่คุณ คุยอยู่นะครับ ถ้าผมจะไม่พูดหลายธาตุนะ ผมจะเอาธาตุที่ดึงขึ้นมาเป็นธาตุแรกที่เป็นตัวแทนของเขานะครับ ชาวราศีเมถุนที่เป็นคนโสดสนิทยังไม่เคยเจอใครเลยหรือยังไม่มีคนคุยนะครับ คุณอาจจะได้เจอกับชาวธาตุน้ำนะครับ กรกฎมีนพิจิก นะครับกรกฎพิจิกมีนนะครับ ในช่วงเวลาเดือนกันยานี้นะครับเรามาต่อกันนะ Wheel of Fortune ขึ้นทั้งฝั่งคุณและเขานะครับ สำหรับคนที่เป็นคนโสดที่มีคนคุยอยู่แล้ว ผมสรุปให้อย่างนี้ก่อน เรามาที่คนโสดที่มีคนคุยก่อนนะ คนโสดที่มีคนคุยครับ ตัวคุณเองในช่วงเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่าต้องใส่ใจนะครับ เป็นฝ่ายที่ต้องใส่ใจอีกฝ่ายหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียว เหตุที่พูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีคนที่เหมือนเป็นคนคุยของคุณนะครับ อาจจะเคยคุยกันแล้วนะครับ แล้วก็หายกันไปแล้วกลับมาคุยใหม่ในช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะเป็นโชคชะตาที่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในครั้งก่อนหน้าที่คุยกันนะครับ ฝั่งของคนที่คุณคุยด้วยนะครับเป็นคนที่ บอกตัดความสัมพันธ์กับคุณไปนะครับ จบความสัมพันธ์หรือว่าหยุดการคุยหรือว่าบล็อกคุณไปก่อนหน้านี้นะครับ ในฝั่งของชาวราศีเมถุนนะครับ เดี๋ยวก่อนต้องพูดก่อน บางกรณีไม่ใช่การบล็อกนะครับ เป็นบางกรณีเป็นการที่แบบเหมือนเขาปิดบังข้อมูลอะไรบางอย่าง หรือให้คุณเห็นแค่นี้ก็พออะไรแบบนี้ไม่ได้เห็นทั้งหมดนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็หายไปห่างไปไม่มีเวลาคุยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนหรือว่าไม่ได้คุยกันเองนะครับ ในส่วนของฝั่งตัวคุณเองเนี่ยคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ได้หมุนเวียนกลับมานะครับ มีการพูดคุยอีกครั้งหนึ่งคุณคิดว่าเขาจะ ยุติธรรมกับคุณมากขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่ามี การกลับมาคุยกันครั้งนี้คุณจะแฟร์กับเขามากขึ้นนะครับเหตุการณ์นี้อาจสลับกันได้นะครับในเรื่องของพลังงานฝั่งคุณกับฝั่งเขานะครับฝั่งคุณด้านบนฝั่งเขาด้านล่างพลังงานนี้อาจมีการสลับกันได้เพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะครับไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะครับอยากรู้เรื่องส่วนตัวของตัวเองนะครับแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะครับรายละเอียดอยู่ในช่องคำบรรยายด้านล่างใต้คลิปนี้กดเพิ่มเติมไปดูได้คราวนี้เรามาต่อ ในเรื่องของ ชาวราศี เมถุนนะครับที่เป็นคนโสดนะพอมีโอกาสกลับมาคุยกันปุ๊บเนี่ยตัวคุณเองนะครับคุณรีบพุ่งเข้าหาเขารักษาโอกาสรักษาบรรยากาศในการคุยนะครับคุณมีเรื่องอยากคุยกับเขามากมายเลยล่ะในขณะที่ตัวเขานะครับตัวของคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะครับมันจะเป็นเรื่องราวที่ตัวเขาเองเขารู้สึกว่าเขารู้สึกสบายใจหรืออุ่นใจนะครับที่ได้คุยกับคุณหรือว่าได้กลับมาคุยกับคุณเขาถึงกลับมานะครับมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวหรอกเขาอาจจะมีคนอื่นที่เขาคุยด้วยนะครับแล้วเขารู้สึกว่าคุยไปคุยมาแล้วคุยกับคุณเขา สบายใจนะครับเขาถึงกลับมาเขาถึงอยากกลับมาให้โอกาสนะครับในการที่จะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่ตัวเขาเคยทำตัวไม่น่ารักนะครับแล้วเขากลับมาทำตัวน่ารักกับคุณในช่วงระยะเวลาเดือนกันยายน2566นี้ก็ได้คราวนี้เรามาดูกันฝั่งคนโสดที่เป็นคนโสดสนิทกันบ้างนะชาวราศีเมถุนตัวคุณเองครับคุณก็ใช้ชีวิตของคุณนะครับไปเรื่อยๆนะครับคุณก็ทำหน้าที่ของคุณนะครับอย่างดีที่สุดช่วงนี้จะเป็นเวลาที่มีคนเข้ามาสนใจคุณนะครับเพราะว่าคุณสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ดีและเป็นช่วงเวลาที่มันถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมีใครสักคนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณนะครับซึ่งคนคนนั้นนะครับอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วหรือหาคนที่คุณได้เจอหรือเข้ามาทำความรู้จักกับคุณณช่วงเวลานี้เขาอาจจะเป็นชาวราศีนะครับธาตุน้ำอย่างที่บอกนะครับกรกฎพิจิกมีนนะครับซึ่งณเวลาที่ตัวเขาเข้ามาตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองนะครับเขาอาจจะจบจากความรักครั้งเดิมหรือว่าเขาอาจจะจบไม่สวยกับใครบางคนนะครับแล้วเขารู้สึกว่า ตัวเขาเองเนี่ยตัวของคนที่เข้ามาหาคุณหรือคนที่คุณได้คุยด้วยเนี่ยเขาถึงเวลาที่เขาจะ เปิดโอกาสให้ใครสักคนหนึ่งนะครับเข้ามาเป็นความสุขในชีวิตเขานะครับซึ่งตัวคุณเองนะครับ หลายๆท่านนะอาจจะถูกเขา จับจ้องอยู่แล้วหรือเขาอยากจะเข้าหาคุณอยู่แล้วเขาอาจจะรู้จักคุณจากทางสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆหรืออาจจะรู้จักผ่านในเรื่องของ คนใกล้ชิดคนรู้จักกันนะครับทำให้มีโอกาสได้เจอได้เห็นตัวคุณนะครับเขาจับจ้องคุณอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้มีใครสักคนหนึ่งนะครับมาเป็นเพื่อนคุยหรือว่าได้มีโอกาสที่ทำความรู้จักกันมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับที่เป็นคนโสดนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ครับ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่นะครับเรามาดูกันว่าในเดือนกันยายนนี้นะ ชาวราศีเมถุนที่มีคู่สถานการณ์ของตัวคุณกับคู่คุณจะเป็นยังไงครับ เรามาเริ่มฝั่งของชาวราศีเมถุนกันก่อนนะ แล้ว คู่ของชาวราศีเมถุนนะฮะ เป็นยังไงบ้างเขาเป็นยังไงนะในเดือนนี้ สถานการณ์ฝั่งเขา ในสถานการณ์นี้นะครับมันจะเป็นเหมือนคนที่ อารมณ์ต่างขั้วกัน นะครับในส่วนของตัวชาวราศีเมถุนเองนะครับตัวคุณเองคุณอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างนะครับในชีวิตนะครับนั่นหมายความว่าถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับตัวคุณเองคุณค่อนข้างหนักแน่นในความสัมพันธ์ในขณะที่คู่ของคุณนะครับ มันเหมือนเขายังไม่ค่อยจะหนักแน่นมั่นคงสักเท่าไหร่เหตุที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรนะครับบางคนอาจจะเป็นแฟนกันนะครับบางคนอาจจะเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วก็แล้วแต่นะ มันเป็นสถานการณ์ที่แต่ละคนในเรื่องของ การได้อยู่ด้วยกันหรือว่าการที่จัดลำดับความสัมพันธ์บางคนอาจจะ แต่ละคู่ก็อาจจะยังไม่ได้เหมือนกันไปซะทั้งหมดนะครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องโดยรวมเนอะ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝั่งตัวคุณครับ คุณเองคุณ หวงเขานะ และคุณก็พยายามประกาศว่าคนคนนี้ เป็นคนของคุณนะครับตัวของคู่ของคุณคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนชื่อไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณพยายามประกาศว่าคนนี้คือของฉันนะครับของตัวคุณนะในขณะที่ตัวเขาเองครับ เขายังมองหาคนอื่นอยู่เขายังไปแอบสนใจคนอื่นอยู่บ้าง มีความจิตใจโลเลในช่วงต้นเดือนนะครับแล้วก็บางคนถึงขั้นที่แอบไปตัวเขาเองนะครับแอบไปคุยกับคนอื่นนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าพลังงานเป็นพลังงานโดยรวมอาจสลับฝั่งกันได้นะครับอาจไว้เวอร์ซ่ากันได้นะครับก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องของตัวเองเป็นส่วนตัวนะครับแบบชัดเจนก็มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันผมให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับในกด เพิ่มเติมไปดูในช่องคำบรรยายได้เลยทีนี้ในช่วงของปลายเดือนมันจะเป็นยังไงล่ะปลายเดือนมันจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณครับพอคุณได้รับรู้ว่าเขาไม่พร้อมจะหยุดกับคุณนะครับ คุณเองอ่ะคุณรู้สึกผิดหวังนะคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้นะครับคุณพร้อมที่จะไปคุณพร้อมที่จะตัดในขณะที่คนของคุณแฟนของคุณ อยู่ดีๆก็มารู้สึกทีหลังได้ว่าเขาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องลงไปเขาอยากจะทำให้มันถูกต้องเขาอยากจะกลับมาเป็นคนที่ทุ่มเทให้ครอบครัวทุ่มเทให้คุณอย่างสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งณเวลานั้นมันเป็นอารมณ์ที่ฝั่งของคุณนั้นตรงข้ามไปแล้วคุณไม่ได้คิดอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วชาวราศีเมถุนที่มีคู่จะจัดการกับความสัมพันธ์นี้ยังไงครับ ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วนะ คุณเหมือนกับว่าตอนแรกจากที่คุณเคยมั่นใจคุณ ไม่โอเคแล้วนะครับแล้วคุณก็รู้สึกว่า คิงถือไม้เท้ากับคิงถือไม้เท้าขึ้นมานะครับในตำแหน่งที่เป็นลักษณะกับสิ่งที่คุณจะจัดการนะครับเยื้องกันกับของเขานะครับก็คือคุณรู้สึกว่าถ้าเขาไม่หยุดคุณก็ไม่หยุดก็ได้นะครับคุณแต่การไม่หยุดของคุณคุณอยากจบไปเลยแล้วค่อยไปหาคนอื่นไปดูคนอื่นก็ได้ในขณะที่คู่ของคุณเขาจะเป็นยังไงฮะ เขาจะทำยังไง โอเคมีการเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นในฝั่งของตัวเขานะครับอย่างที่บอกพลังงานเป็น vice versa นะครับ The Fool ขึ้นเหมือนกันนะครับมันเหมือนจำเป็นจะต้องปล่อยให้เป็นอิสระนะครับ มีการพยายามต่อสู้นะครับเพื่อให้ได้กลับมานะครับในฝั่งของตัวเขานะครับมีการพยายามนะครับฝืนต่อสู้เพื่อให้ได้คุณกลับมานะครับพูดได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีเมถุนที่เป็นคนที่มีคู่หลายๆคนนะครับตัดใจจากคนรักที่ ยังไม่พร้อมจะหยุดนิ่งอยู่กับคุณนั่นเองนะครับก็ เป็นเหตุการณ์โดยรวมนะครับผมก็ไม่พูดตรงๆว่าเราไม่รู้ว่าเราไปจับพลังงานของใครมาได้ตรงนี้นะครับหลายๆคู่หลายๆคนที่พลังงานไม่ตรงกับตรงนี้ก็อย่าเก็บไปซีเรียสอย่าเก็บไปอินอย่าเก็บไป คิดอะไรให้มันแบบมากมายปวดหัวนะครับถือว่าได้ฟังนิทานผ่านเข้าหูแล้วแล้วก็ไปลองพิจารณาดูว่าเรื่องราวของตัวเอง happy ดีมีความสุขไหมถ้า happy ดีมีความสุขก็ให้ เขาเรียกว่าปล่อยนะครับในเรื่องของ ตรงนี้ที่ได้รับฟังมานะครับไปแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่น่าเอะใจหรือน่าจะไปสอดคล้องให้ลองพิจารณาสังเกตดูนะครับจะได้ตั้งตัวเตรียมตัวทันนะครับกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะแล้วเราไปต่อที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนกันยายน 2566 นี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของตัวคุณในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงครับ สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมถุนเท่าที่ดูแล้วเหมือนมีการจบอะไรบางอย่างแล้วไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะแต่เดี๋ยวขอดูคนที่คุยกันในสถานะไม่ชัดเจนกับชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนกันยายนนี้ก่อนครับ ว่าคนปัจจุบันที่คุณคุยอยู่เขาเป็นยังไงนะสถานการณ์ฝั่งตัวเขา สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับเรามาเล่าเรื่องกันนะ เหตุการณ์นี้ต้องเตือนไว้ก่อนว่าอาจสลับกันได้นะครับฝั่งตัวคุณกับฝั่งตัวเขาฝั่งตัวคุณผมจับเป็นด้านบนนี้นะครับตามปกติของผมนะครับฝั่งตัวเขาผมจับเป็นด้านล่างนะครับตามปกติของผู้ชมที่เคยรับชมกันอยู่จะรู้ว่าฝั่งด้านล่างเป็นของคนที่เราจะกล่าวถึงนะครับทีนี้ เรามาดูกันฝั่งคุณนะครับชาวราศีเมถุนเหมือนช่วงเวลาที่คุณต้องตัดใจแล้วนะครับคุณกลับมาเป็นตัวเองนะครับแล้วคุณก็ทำใจกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่ณเวลานี้นะครับเขาคุยหลายคนนะคุยหลายคนคุยไม่หยุดเป็นคนที่คิดมากฮอตมากก็คุยมากนะครับแล้วก็การผูกพันของเขากับคุณนะครับอยู่กันด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายหรือเรื่องของความเสน่หาที่ทำให้เขารู้สึกพึงพอใจนะครับเท่านั้นเองนะครับที่เขายังอยู่กับคุณณเวลานี้นะครับแล้วในส่วนของ ครึ่งเดือนแรกผ่านไปครึ่งเดือนหลังเดือนกันยานะครับมันจะเป็นลักษณะที่คุณไปเจอใครบางคนนะครับที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจมากกว่าคนคนนี้นะครับแล้วตัวคุณเองคุณก็รู้สึกว่า คุณอยากจะเปล่งประกายนะครับให้คนที่คุณสนใจเนี่ยได้เข้ามาเห็นคุณนะครับในขณะที่ ตัวของคนที่คุณคุยอยู่ณปัจจุบันนะครับเขาจะเหมือนเป็นแฮงแมนก็คืออยู่ดีๆคุณหายไปจากชีวิตเขานะครับเหมือนเขาก็งงเขาก็ดูว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นเขาก็รอดูนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับสามถ้วยขึ้นมาตรงนี้มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเขาก็ยังไปเฮฮาที่อื่นได้เพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกครับว่าเขาเป็นคนที่คุยเยอะนะครับเป็นคนที่คุยเยอะมีคนคุยเยอะนะครับมันอาจจะเป็นจังหวะที่เขาก็เหมือนกับว่า ไม่ได้ยึดติดอะไรกับคุณมากมายแล้วก็เป็นจังหวะที่ เหมือนกับว่าเป็นทางโล่งทางสะดวกของเขาที่เขาจะไปสนใจหรือไปคุยกับคนอื่นนะครับให้มันสะดวกนะครับทีนี้ เรามาดูกันว่าชาวราศีเมถุนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะครับ Tower เนาะ อย่างที่บอกนะครับจริงๆด้วยนะคุณนะครับอยากกลับมาเป็นอิสระนะครับคุณตัดใจนะครับ ตัดใจเลยเพื่อที่ตัวเองจะได้กลับมาเป็นอิสระนะครับเอาชนะสิ่งที่ มันรบกวนจิตใจคุณนะครับก็คือคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำตัวให้โล่งเปิดใจให้กว้างนะครับตัวขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในขณะที่ฝั่งตัวของคนที่คุณคุยอยู่ณปัจจุบันเป็นยังไง ตัวเขาเองนะครับหลังจากนั้น หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาจะกลับมาพยายามทำตัวเหมือนดีทำตัวเหมือนแฟร์นะครับพยายาม ที่จะ ควบคุมคุณให้กลับมาสนใจเขานะครับแต่ในสุดท้ายแล้วนะครับมันก็จำเป็นจะต้องยอมตัดเพื่อจบนะครับก็เขาก็อาจจะเป็นยอมนะครับยอมที่จะจบไปนะครับหรือหยุดคุยกับคุณไปนะครับเพื่อปล่อยคุณไปนะครับในท้ายที่สุดหรือเพื่อให้ตัวเขาเองได้กลับมาเป็นอิสระอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีเมถุนนะครับถ้าเกิดว่าท่านใด ผ่านมาเจอกันครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับท่านใดกดติดตามแล้วผมฝากกดไลค์หรือกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันผมให้รายละเอียดการดูดวงนะครับไว้ในช่องคำบรรยายนะครับสามารถกดเพิ่มเติมเข้าไปดูได้นะครับในด้านล่างของคลิปนี้นะครับก็จะปรากฏรายละเอียดทั้งหมดที่ผมให้ไว้ทั้ง LINE ID ที่ใช้ติดต่อและแพ็กเกจการทำนายนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะครับก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับพลังงานสามารถสลับกันได้เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมอยากรู้เรื่องของตัวเองส่วนตัวชัดเจนนะครับต้องมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันเท่านั้นนะครับขอทุกคนมีความรักที่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ